มาดูกันต่อในข้อที่หกนะครับ ข้อที่หกเนี่ยโจทย์ก็ถามว่าข้อใดถูกต้องนะครับ เราต้องย้อนไปดูข้อมูลที่เขาให้มานะครับ ข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้พิจารณาบริเวณ A นะครับ มีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่า สิบแปด องศาเซลเซียส มีน้ำฝนมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปีนะครับ แสดงว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่มี อ่า เป็นเขตร้อนชื้นนะครับ อ่า เนื่องจากมีลมมรสุมพัดผ่านตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็จะมีฝนนะครับ พอมีฝนเยอะก็จะทำให้เกิด อ่า ต้นไม้ขึ้นเยอะนะครับ เกิดเป็นป่าดงดิบได้นะครับ ต่อมาดูที่บริเวณ B นะครับ บริเวณ B เนี่ยเขาบอกว่ากลางวันและกลางคืนเนี่ยอุณหภูมิต่างกันมาก มีน้ำฝนน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรต่อปีนะครับ เราดูอย่างนี้แล้วเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยน่าจะเป็นบริเวณแถบทะเลทรายเนาะ มีปริมาณน้ำฝนน้อยนะครับ อ่า ต้องเป็นเขตพื้นที่ที่มีความแห้งแล้ง และบริเวณ C นะครับ บริเวณ C เนี่ยมีอุณหภูมิสูงกว่าจุดเยือกแข็งเพียงปีละ สองถึงสี่ เดือนเท่านั้นนะครับ มีลมแรงแล้วก็มีน้ำในดินเนี่ยที่แข็งตัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเขตขั้วโลกนะครับ ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนาะ เรามาดูกันนะครับ พิจารณาข้อกอไก่ เขาบอกว่าบริเวณ A เนี่ยน่าจะพบป่าดิบชื้น มีต้นไม้ขนาดใหญ่เป็นจำนวนมาก ข้อนี้ถูกต้องนะครับ ขอไข่บริเวณ B มีการหมุนเวียนวัฏจักรของน้ำน้อยที่สุด เพราะมีปริมาณน้ำฝนน้อยมาก อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่าพื้นที่แห้งแล้งเนี่ยมีน้ำน้อย น้ำน้อยเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะ มีน้ำที่จะระเหยขึ้นไปกลายเป็นเมฆแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนนะครับ คอควายบริเวณ C อยู่ไกลจากเส้นศูนย์สูตรมากกว่าบริเวณอื่น ถูกต้องครับ เพราะว่า ถ้าอยู่ใกล้จากเส้นศูนย์สูตร ถ้าอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเนี่ยก็คือจะมีอุณหภูมิค่อนข้างสูง แต่อันนี้เขาบอกว่า อุณหภูมิเนี่ยสูงกว่าจุดเยือกแข็งของน้ำเพียงปีละ สองถึงสี่ เดือนเท่านั้น แสดงว่าอุณหภูมิต่ำมากนะครับ จุดเยือกแข็งของน้ำอยู่ที่ศูนย์องศาใช่ไหมครับ สูงกว่านิดเดียวนะครับ แค่ สองถึงสี่ เดือนเท่านั้น ดังนั้นก็ไม่มีข้อที่ผิดนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบเป็นข้อที่สี่นะครับ คือข้อกอไก่ขอไข่แล้วก็ขอควายครับ อ่า เรามาดูกันในข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดเนี่ยโจทย์เขาถามว่าข้อใดถูกต้องนะครับ อ่า เราก็ต้องย้อนกลับไปดูข้อมูลที่เขาให้มา เขาบอกว่านักเรียนคนหนึ่งเนี่ยสังเกตเห็นว่าในเวลาเที่ยงวัน คนในประเทศไทยเนี่ยเดินไปตามแนวทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตกนะครับ และก็ถือร่มเอียงเพื่อให้เงาของร่มเนี่ยกันแดดมากที่สุด ก็จะเป็นลักษณะดังรูปนะครับ สังเกตเห็นว่า จะถือร่มเอียงไปทางทิศอะไรครับ ต้องเป็นทิศใต้เนาะ ฝั่งนี้ต้องเป็นทิศเหนือนะครับ อ่า และก็พิจารณาข้อความดังต่อไปนี้นะครับ ข้อกอไก่เขาบอกว่าช่วงเวลาดังกล่าวขั้วโลกใต้เนี่ยอาจเกิดอาทิตย์เที่ยงคืน เราจะเห็นว่าดวงอาทิตย์เนี่ยจะต้องอยู่ฝั่ง ขั้วโลกใต้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาถือร่มเอียงไปทางทิศใต้ ดังนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ต่อมาข้อขอไข่ ในช่วงเวลาดังกล่าว เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยได้รับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ประเทศไทยนะครับ ในช่วงนี้เนี่ย จะเป็นช่วงฤดูหนาว นะครับ เพราะว่า ประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ในแถบซีกโลกเหนือ แต่ว่าจะใกล้กับเส้นศูนย์สูตร ดังนั้นก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงฤดูหนาวอยู่นะครับ ดังนั้นถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับ อันนี้ก็ถูกต้อง และข้อคอควายอีกหกเดือนข้างหน้า ตำแหน่งของโลกจะอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากขึ้น จริงหรือไม่ อ่ะ ในช่วงนี้นะครับ ต้องเป็นช่วงฤดูฤดูหนาวนะครับ อันนี้จะเป็นโลกของเรา อันนี้จะเป็น อ่ะ อันนี้ถือว่าเป็นดวงอาทิตย์ละกันนะครับ อ่ะ ดวงอาทิตย์ อันนี้จะเป็นโลกของเรานะครับ โลกของเราก็จะโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเดือนมกราคม คราวนี้ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยให้นักเรียนจำไว้นะครับว่าโลกของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะครับ แล้วก็จะโคจร ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือช่วงเดือนกรกฎาคม จะอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากที่สุด นะครับ ดังนั้น ข้อคอควายก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่านับไปอีกหกเดือนก็คือเป็นเดือนกรกฎาคมพอดี นะ ดังนั้นข้อนี้ถูกทั้งสามข้อเลย ก็จะตอบเป็นข้อที่สี่ครับ อ่า เรามาดูใน เรามา <coughs> อ่า เรามาดูกันในข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปดเนี่ยโจทย์ก็ถามว่าข้อใดถูกต้องนะครับ อ่า เราต้องย้อนกลับไปดูในข้อมูลที่เขาให้มานะครับ โจทย์บอกว่าโลกของเราเนี่ยโคจร อ่า หมุนรอบตัวเองนะครับ โลกของเราหมุนรอบตัวเอง รอบละหนึ่งวันนะครับ โคจรรอบดวงอาทิตย์ประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็คือหนึ่งปีนั่นเองนะครับ อ่า เมื่อสังเกตจากโลกแล้วดวงจันทร์จะโคจรรอบโลกประมาณ ยี่สิบเก้า วันหรือหนึ่งเดือน โดยมีระนาบการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกทำมุมประมาณ ห้า องศานะครับ กับระนาบการโคจร ของโลกรอบดวงอาทิตย์นะครับ อ่ะ เรามาพิจารณากันในข้อกอไก่นะครับ ในเวลาหนึ่งปีจะเกิดจันทร์เพ็ญสิบสอง ครั้ง และก็จันทร์ดับ สิบสอง ครั้ง ข้อนี้ถูกต้องนะครับ เพราะว่า ในหนึ่งปีเนี่ยก็จะมี สิบสอง เดือน แต่ละเดือนจะเกิดจันทร์เพ็ญ สิบ อ่า หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จันทร์ดับอีกหนึ่งครั้ง จันทร์เพ็ญคืออะไร คือขึ้น สิบห้า ค่ำใช่ไหมครับ อ่าจันทร์ดับก็คือแรมสิบห้าค่ำ หนึ่งเดือนจะเกิดอย่างละหนึ่งครั้งนะครับสิบสองเดือนในหนึ่งปีก็จะเกิดอย่างละสิบสองครั้งดังนั้นข้อกอไก่ถูกต้องครับ ส่วนข้อขอไข่ในเวลาหนึ่งปีจะเกิดสุริยุปราคาทุกจันทร์ดับ และจันทรุปราคาทุกจันทร์เพ็ญข้อนี้ผิดนะครับเพราะว่าการโคจรนะครับโลกของเราดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์เนี่ยมันไม่ได้เป็น แนวระนาบกันตลอดนะครับก็คือมันจะมีเขายังบอกอยู่นะครับว่าจะทำมุมอยู่ที่ห้าองศา ดังนั้นมันจะมี มันจะมีจุดตัดซึ่งหนึ่งปีเนี่ย จะมีจุดตัดคือสองจุดก็คือเป็นจุดที่โลกดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์เนี่ย มาอยู่ ในระนาบเดียวกันดังนั้นมันจะเกิด ปีละอย่างน้อยสองครั้ง นะครับซึ่งจะไม่ได้เกิดทุกเดือนดังนั้นข้อขอไข่ผิดนะครับส่วนข้อขอควายในเวลาหนึ่งเดือนดวงจันทร์จะขึ้นเวลาเดียวกับที่ดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะครับข้อนี้ถูกต้องนะครับในหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะมี ขึ้นสิบห้าค่ำอยู่หนึ่งครั้งใช่ไหมครับอันนี้คือ อ่าอันนี้คือโลกนะครับ อันนี้เป็นดวงอาทิตย์ อันนี้คือดวงจันทร์ นะครับ ก็คือจะอยู่ในระนาบแบบนี้ อ่าพออยู่ในระนาบแบบนี้แล้วในเวลาที่ดวงอาทิตย์กำลังจะตก นะครับกับดวงจันทร์กำลังจะขึ้นเนี่ย ก็คือในช่วงเวลา ขึ้นสิบห้าค่ำนะก็จะมีหนึ่งครั้งในหนึ่งเดือนดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเป็นข้อกอไก่แล้วก็ขอควายครับ อ่าเรามาดูกันในข้อที่เก้านะครับข้อที่เก้าเนี่ยโจทย์เขาถามว่าข้อใดแสดงการเกิดฤดูกาลของซีกโลกเหนือได้ถูกต้องนะครับ อ่า เราต้องมาพิจารณาก่อนนะครับแกนของโลกเนี่ยจะเอียงนะครับจะเอียงในรูปแบบ แบบนี้คงที่เสมอด้วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยข้ออื่นนี่ผิดหมดเลยนะครับยกเว้นข้อ ที่สองนะครับแล้วมาดูต่อว่าข้อที่สองเนี่ยมันถูกยังไงนะครับ การที่แกนของโลกเอียงเนี่ยจะทำให้เกิดฤดูกาลนะครับซึ่งเรามาดูที่ฤดูร้อนก่อนนะครับฤดูร้อนเนี่ยเป็นฤดูที่ซีกโลกเหนือเนี่ย ของซีกโลกเหนือนะครับจะหันเข้าหาดวงอาทิตย์จะรับแสงมากดังนั้นก็จะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างที่จะสูงก็เป็นฤดูร้อนไปนะครับต่อมาฤดูร้อนเนี่ยก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงเพราะว่า ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็จะมีแสงนะครับแต่พอจะเข้าสู่ฤดูหนาว นะโลกของเราเนี่ยก็จะเกิดเป็นฤดูใบไม้ร่วงก่อนเพราะว่าต้นไม้เนี่ย ต้องได้รับแสงใช่ไหมครับดังนั้นช่วงฤดูหนาวเนี่ย แสงก็จะไม่ค่อยมีและอีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงฤดูหนาวฝนจะไม่ค่อยตกนะครับ ดังนั้น ใบไม้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง มีใบไว้ในการสังเคราะห์แสงเยอะๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำไม่ค่อยจะมีแสงก็ไม่ค่อยจะมีดังนั้น ปัจจัยที่ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงก็ไม่ค่อยมี ก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยสละใบทิ้งไปเพื่อลดการคายน้ำนะครับอันนี้ก็ถูกต้องนะครับ ต่อมาซีกโลกเหนือจะหันออกจากดวงอาทิตย์ในช่วงฤดูหนาว อันนี้ก็ถูกต้อง แล้วก็ก่อนจะไปฤดูร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใบไม้ก็จะผลิใบ ต้นไม้จะผลิใบออกนะครับ เพราะว่าเตรียมตัวที่จะได้รับแสงนะครับ เพราะว่าฤดูร้อนเนี่ยก็จะมีฝนใช่ไหมครับ มีแสง ดังนั้น ใบไม้หรือต้นต้นไม้เนี่ยก็จะมีการผลิใบออกมานะครับ เพื่อเตรียมตัวที่จะเอาปัจจัยที่จะใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือน้ำและก็แสงนะครับ ในช่วงฤดูร้อนนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเป็นข้อที่สองครับ อ่ามาดูในข้อที่สิบนะครับ ข้อที่สิบ โจทย์บอกว่าปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับดวงจันทร์ของโลกข้อใดไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ อ่าเรามาดูกันในข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยในหนึ่งเดือนมีวันเพ็ญสองครั้งมีโอกาสเกิดไหมครับ มีนะครับ เพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยจะโคจรรอบโลกใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเก้า วันกว่าๆนะครับ ดังนั้นในปฏิทินเนี่ยก็จะมีหนึ่งเดือนจะมีประมาณ สามสิบ วัน สามสิบเอ็ด วันใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะมี ยี่สิบเก้า วัน ดังนั้นมีโอกาสที่จะเกิดการที่หนึ่งเดือนเนี่ยจะมีวันเพ็ญสองครั้งนะครับ เรียกว่าบูมูลนะครับ ข้อที่สอง ดวงจันทร์ปรากฏมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ อันนี้จะเป็นซูเปอร์มูนนะครับ จะดวงอาจจะมีดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ เพราะว่าดวงจันทร์จะโคจรรอบโลกเป็นวงรีนะครับ ดังนั้นในเวลาที่ดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลก มันก็จะมีครั้งที่อยู่ใกล้แล้วก็อยู่ไกลนะครับ อ่า ก็อาจจะทำให้เกิดการที่ดวงจันทร์เนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ได้นะครับ และก็ข้อที่สาม ดวงจันทร์มีสีแดงคล้ายเลือดนะครับ ในคืนที่เกิดจันทรุปราคาเต็มดวง อันนี้ก็จะมีโอกาสเกิดเหมือนกันนะครับ เรียกว่า blood moon นะครับ ดวงจันทร์สีเลือดนะครับ แต่ข้อที่สี่เนี่ย ดวงจันทร์จะสว่างมาก เมื่ออยู่ในกลุ่มดาวเดียวกันกับดวงอาทิตย์ คำว่าอยู่กลุ่มดาวเดียวกันกับดวงอาทิตย์ก็คือดวงจันทร์เนี่ยจะอยู่กับดวงอาทิตย์เลยข้างๆดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์เนี่ยเป็นวัตถุที่มันไม่มีแสงสว่างในตัวเองใช่ไหมครับ ดังนั้นดวงอาทิตย์เนี่ยเขาจะมีแสงสว่างในตัวเองเพราะว่าเป็นดาวฤกษ์ แล้วก็จะส่งแสงมานะครับ ดวงจันทร์เนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะส่องแสงมาสู้ได้นะครับ ถึงแม้จะสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์แล้วก็สะท้อนมายังโลก ก็ไม่สามารถที่จะสู้แสงจากดวงอาทิตย์ได้ ก็จะไม่สามารถที่จะมองเห็นดวงจันทร์ได้นั่นเองนะครับ เมื่ออยู่กลุ่มดาวเดียวกันกับดวงอาทิตย์ ดังนั้นข้อที่สี่เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับ ตอบเป็นข้อที่สี่ครับ